สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Keng cmz นะ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเปลี่ยน password นะครับสำหรับคนที่ซื้อ ไอ ดี นะ ก็วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนกันแบบละเอียดเลย อัปเดต สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด นะครับ ก็ สองพันสิบเจ็ด แล้วกันแหละ เพราะว่ามันก็อีกไม่กี่วันก็จะ สองพันสิบเจ็ด แล้วนะ สิ่งแรกที่ต้องเข้าใจก่อนเลยนะครับ GG มีทั้งหมด สอง แบบนะครับ แบบแรกเขาจะเรียกกันว่าแบบเก่านะครับสำหรับคนที่สมัครแบบเก่านะครับ คือเราจะสามารถเข้าได้แต่แบบเก่านะ อันนี้คือแบบเก่าครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ตรงนี้นะครับ ไว้ให้ใต้ YouTube นะครับสำหรับลิงก์แบบเก่านะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งเขาเรียกว่าลิงก์แบบใหม่นะครับ ก็คนที่จะสมัครสมัครแบบใหม่นะครับ ท่านก็จะได้เข้าสู่ระบบแบบใหม่เท่านั้นนะครับ คือมันคือมันจะแยกกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็วันนี้จะเป็นของแบบเก่านะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ ไอ ดี ที่ขายหรือว่า ไอ ดี ส่วนใหญ่ตอนนี้มันจะเป็นแบบเก่าหมดเลยนะครับ เราก็จะมาดูกันที่ลิงก์นี้นะ สิ่งแรกที่ท่านต้องเปลี่ยนคือ password GG นะครับ password GG คือหน้านี้นะครับ มันจะคนละส่วนกับคนละส่วนกับพาสเกมนะครับ คนละตัวกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องมีสอง สองพาร์ทนะครับจำกันไว้ให้ดีๆด้วยนะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าระบบสู่ของ GG กันก่อนเลยนะครับเอามาดี อ่ะ ไอ ดี อะไรก็ได้ อ่ะ นี่ลองเข้าดู โอเค พอท่านเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำอย่างแรกนั่นก็คือการเปลี่ยนอีเมลนะครับสำคัญที่สุดนะครับ เปลี่ยนอีเมลก่อนนะครับ เป็นอันดับแรกนะ ก็กดเข้าไปนะครับ พิมพ์ พิมพ์เมลใหม่เข้าไปนะ สมมุติว่าพิมพ์เมลใหม่เข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็พิมพ์ พิมพ์ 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 พิมพ์ไปปุ๊บ อ่า เลือกที่บัตรประชาชนนะครับ เราก็กรอกเลขบัตรของเราไปใช่ไหมอ่า กรอกเสร็จปุ๊บ กดยืนยันนะครับ พอกดยืนยันปุ๊บ ทีนี้เราก็เข้าไปที่เมลของเรานะครับ อ่ะ สมมติว่าเข้า อ่า เราเข้าเมลของเราแล้วกัน มันจะมีอีเมลนะครับ ให้ท่านกดยืนยันนะครับ แล้วก็แค่คลิกตามลิงก์ที่เกมส่งมานะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ง่ายดาย ง่ายมากนะครับ ผมเข้าเมลผมให้ดูไม่ได้นะ เพราะว่าข้อมูลมันเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวง่ายๆครับ ขั้นตอนนี้มันเบสิกมากนะ พอเราเปลี่ยนอีเมลเสร็จปุ๊บ ขั้นต่อไปนะครับ คือการเปลี่ยน password นะครับ นี่เลยภาษาไทยนะ อ่านง่ายๆนะ เปลี่ยน password นะครับ แล้วก็ใส่ pass เก่าเข้าไป ตึ๊ดๆๆๆโคตรยาวเลยศาสตร์อ่า pass ใหม่ อ่า สั้นๆ ความยาวไม่เกิน หกถึงสิบห้า ตัวนะครับ ต้องหกตัวนะ อ่ะ แล้วเราก็ยืนยันด้วยเลขบัตรประชาชนของเรานะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ กดแก้ไขนะครับ แค่นี้คือขั้นตอนสำหรับการเปลี่ยน password GG ย้ำแบบเก่านะครับ อ่า นี่ ง่ายไหมล่ะ บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับ โตแล้วนะ แต่ยังเปลี่ยนไม่เป็นอีก ไม่เข้าใจเลยจริงๆ อ่ะ ต่อ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นการเปลี่ยน password เกมนะครับ ไอ ดี จะเป็น ไอ ดี เดียวกันนะครับ ระหว่าง ไอ ดี GG กับ ไอ ดี เกมนะครับ ที่แตกต่างก็คือ pass จะไม่เหมือนกันเนาะ โอเค เราไปที่หน้าเข้าเกมนะครับ หน้านี้เลยนะครับ กดคลิกเข้าไปที่เกม Start นะครับ แล้วก็กดคำว่า นี่ Change Password นะครับ กดเข้าไป ป้าบ นี่ เราก็ใส่ ไอ ดี เราเข้าไป อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ พอถึงเข้ามาหน้านี้ปุ๊บ เราก็ใส่ password เก่าเข้าไปนะครับ ที่เราใช้อยู่ตอนนี้นะ แล้วก็ password ใหม่ อ่า ยืนยันเลขบัตรประชาชนซะ ปั๊บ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  อ่ะ แล้วก็กดขั้นตอนต่อไปนะครับ เป็นอันเสร็จ ง่ายดายนะครับ ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ อ่ะ ทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้เลยนะครับ ทิ้งลิงก์ อ่า สำหรับการเปลี่ยน password นะ password เข้าเกมนะครับ โอเค ลิงก์ GG นะครับ จะอยู่ใต้ YouTube เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ โอเค ง่ายดาย เนี่ย อันเนี้ยคือแบบใหม่นะครับ นี่บางคนซื้อไปแล้วมาเข้าอันนี้เข้า มัน มันจะเข้าไม่ได้นะครับ มันจะเข้าไม่ได้นะ ต้องเข้าจากลิงก์เมื่อกี้เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวจัดการลิงก์มาให้ใต้ YouTube นะครับ ทั้งสองลิงก์เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ บ๊ายบาย